เลื่อยไม้เนี่ยนะ ถ้าเลื่อยมันไม่คมเนี่ย โอ้โห มันก็ทรมานมากนะ เหนื่อย เฮ้ยฟ้าประทานหน่อยเถอะ เฮ้ยโอ้โห มาแล้วมาแล้วฟ้าประทานมาจริงๆด้วยโอ้โหฟูโก้ ฟูโก้ ดูที่คมก็รู้สลักไว้เรียบร้อยฟูโก้ ฮะโอ้โหขอบคุณครับฟ้าประทานว้าว ว้าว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 ขอบคุณครับ ว้าวเลย จัดการ โอ้โหดูเขี้ยวดูคมเหล็กกล้ามาก โอ้โหด้ามจับเหนียวหนึบ ยางเหนียวมาก แน่น โอ้โหเสียงเขี้ยวคมกินเนื้อไม้ โอ้โห ต่อไม้ โอ้โห เอาโอ้โหหลายๆมุมหลายๆด้านชับชับชับ อืมจัดไปฟูโก้คมกริบพับได้เท่ๆแนะนำครับ